สวัสดีครับวันนี้กับ dontink react สำหรับวันนี้ก็อยู่กับ EP ที่ 5 แล้วผมของรายการ Queendom 2 สำหรับ EP ที่แล้วก็ได้ประกาศอันดับของ stage ที่ 2 ไปแล้วเนาะซึ่งแม่ hyolyn ก็เก็บที่ 1 ไปอีกเช่นเคยนะ <laughs> แต่ว่า loona ได้ที่ 2 นะผมจริง EP นี้เนี่ยก็ผมคิดว่าน่าจะไม่มีแข่งอะไรนะ เพราะว่าเห็น Mnet แบบไม่ค่อยได้ลง ไม่ใช่ไม่ค่อยได้ลง ไม่ลงคลิป stage อะไรเลยนะ หรือว่าผมหาไม่เจอไม่รู้นะ <laughs> ผมก็เลยว่าจะมาทำเป็นแบบ blind reaction นะผมก็คือดูทั้ง EP 5 ไปเลยเนาะ
Yes.
สำหรับ EP นี้มีอะไรกันบ้างเนี่ยก็ไปรับชมกันเลยครับผม ก่อนจะรับชมนะผมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ไปผม EP ที่ 5 นะ สรุปการแข่งขันรอบที่ 2 ก่อน มันไล่คะแนนยากแล้วปะแม่ hyolyn น่าจะไม่มีใครแซงแล้วมั้งผมว่า
우리 자축 한번 할까?
เย้ ฉลองกันหน่อยครับดูนะ
1등 뛰어넘어야지. 따라오지 못하게 올라가야지. 이제 다음에 1등 하는
โอ้ยตอนที่ 1 ว่ะ ใครๆก็มีเป้าหมายเป็น hyolyn เท่านั้นแหละนะ แม่ hyolyn มา แลกเพลงกันแล้วก็ได้ที่ 1 ที่ 2 นะผม
Yes.
애초에 우리가 너무 다르게 너무 한 거니까 사실.
อูจูตึงเหรอ
저희의 2차
คอมเมนต์ว่าทำสวนทางกับต้นฉบับมากเกินไปนะ
경연이었는데요. 4위 만족하시나요?
นาวิลเลล่าเนาะ
안 좋아요.
Viviz ก็ตึงอะ
괜찮으신가요? 아니요, 안 괜찮은데요. 근데 내가 아까 피크노가 막 my personal 뭐 ranking of 그렇게 별로였어?
ตัดสินชินบีคุย กันเอง
난 아닌데.
นี่เลยตึงสุด Brave Girls เอาจริงก็ยากเดียวเพราะว่า
별로였어?
ไม่ค่อยมีฐานแฟนอินเตอร์ป่ะ Brave Girls เพิ่งดังขึ้นมาช่วงหลังๆ แล้วก็น่าจะมีกระแสแค่ในเกาหลีอ่ะRolling อะเนาะ ต่างประเทศมันผมรู้สึกว่ามันไม่ได้บูมขนาดนั้นนะ Rolling
자, 이제 새로운
การแข่งขันรอบที่ 3
어?
Dance กับ Vocal อะ <laughs> ลืมเฉย
포지션 유닛 대결입니다.
Position Unique Imida
최대 5,000점까지 획득할 수 있는 기회죠.
แข่ง 3 ทีม ต่อ 1 unit นะ โอ้อยู่หลาย unit ก็ได้นะ 1 คนอ่ะ
효린 씨의 경우 가능하겠네요. 가능하겠네요.
<laughs> โอ้ แม่จะร่วมทั้ง2 unit เลยนะ คือวงอื่นเขาแบบกระจายได้ไง
무리하지 마세요.
หรือว่าจะอยู่ทั้ง2 unit เลยก็ได้ แต่แม่มีคนเดียว แม่ก็จะร่วมทั้ง2เลยเหรอ
자, 지금 다들 왕국과 함께 유닛이 두 분 Fantastic 퀸덤입니다.
จะเก่งไปนะ อ๋อมี2รอบเหรอ รอบแรกเป็น unit นะ แล้วก็รอบ2เป็น Fantastic Queendom
Fantastic, Fantastic, Elastic, Elastic.
Fantastic Kingdom은요, 팬들의 추천곡으로 경연을 펼치게 되고요.
พี่ตีกับเอินตอเขาเล่นอะไรกัน
추천곡.
โอ้ใช้เพลงที่ แฟนเลือกให้เหรอ
Fantastic Kingdom의 특별한 이유가 2라운드에서도
รวมทั้งหมด 20,000 คะแนนผมรอบแรกได้ 5,000 นะ
점을 가져가게 돼요.
เอ้ย 20,000 พลิกอยู่นะ
이 라운드 다 하면 최대의 고비 유닛 VIVIZ.
เอาจริง
근데 이제 우리가 포지션을 나눠야 되는데
เปิดด้วย VIVIZ ก่อนนะ ชินบีเขาบอกว่าน่าจะไปเต้นนะ แต่ก็โอเคนะ
나는 사실 댄스를 나가는 게
ผมชอบตอนเพลงบอสมากเลย
포지션을
Eunha ก็ต้อง vocal อยู่แล้วเนาะ
뭔가를 뭐
น้องออมไป dance ไหม
해보면
ผมไม่ค่อยได้โฟกัสเสียงน้องออมเท่าไหร่นะ ก็เลย
으로 나가고
ไม่รู้ว่าน้องออมแบบร้องได้ขนาดไหนนะ มันต้องแข่งทุกคนไหม
일단 연정이는
อันนี้ไม่แน่ใจนะ โอ้ยอนจองนี่ vocal อยู่แล้ว โนหนึ่งไหมยอนจอง
깜빡이 있잖아요.
ยอนจองซูบิน พี่ซอนก็น่าจะ vocal นะ
같이 안 갔어? 그러니까.
พี่ตี้เอ้ยพี่ตี้ก็ร้องเพลงเก่งนะ ดูในซีรีส์เรื่องอะไรผมจำชื่อไม่ได้ละ ที่พี่ตี้เขาไปเล่นเป็นนักร้องอ่ะ เอ้ยพี่โบจะมานี่ใช่ปะตอนเนี้ย มาอย่างวะ ผมเห็นอยู่นะว่าพี่โบเขาไปออกตอนไลฟ์อะ loona
1라운드가 유닛인데 추천
vocal ก็คิมลิปนะ
꼭 했으면 좋겠어. 난 이번이 꼭 했으면 좋겠어.
นี่จินสนายคิมลิป <laughs> น้องลิปน่าจะ vocal แหละนะ main ผมเอง
이제 전공을 했잖아.
ฮาซึนก็ vocal
확실히 그런 성악 발성
โอเปร่าอะไรนิดนึง
다 되거든?
ชิวก็ vocal ปะชิวไปอีกคนนึง
나는
จินโซด้วยเหรอ แต่จินโซผมชอบมากนะ ตอนเพลง Debut Debut Odd Eye อะ ลืมชื่อเพลงว่ะ ออกเท่ไง ซยองกับเฮจูอะ
해보면 좋지 않을까
ฮีจินก็น่าจะไป dance
이게 또 도전할 수 있는 거기
โอ้ loona ตัวเป้งเยอะนะ เอาจริง
여기서 진짜
เพราะผมเห็นมาเยอะไง <laughs> ดู999อ่ะ
정말 잘 해줬으면 좋겠. 그때도 레전드를 만들었잖아. 약간
แชยอนไมซีใน 999
시간
โอ้คนลุกเลย ยองอึนอยู่ vocal เหรอ ก็ร้องได้แหละ แต่ว่า อยากให้ไปเต้นมากกว่านะยองอึนอ่ะ
Yes.
ต้องเต้นนะยองอึนนะ ยองอึนฮิคารุ เซียวถิง ดายอน เต้น
유닛 포지션 유닛 되게
Brave Entertainment
은준이는 원에서
ใช่ อึนจีเคยไปแสดงร่วมกับปักบอม อ๋อ ไป dance แทน ผมว่าอยู่ว่า เอ้ย ปักบอมร่วม dance ด้วยเหรอ หรือแค่ vocal อะไรอย่างงี้ มินยองยังไงก็ vocal อยู่แล้วนะ
왜? 난 댄스 나가려고 했는데.
<laughs> มินยองบอกว่าอยากเต้นนะ
아니야, 댄스는 나중에 우리 같이
<laughs> ไปเต้นที่ห้องซ้อมก็ได้นะ อย่าแข่งดีกว่าอะไรอย่างงี้ โอ้แม่มาก่อนเลยฮะ
나 왜 이렇게 맨날 짐이 많은 거야?
<laughs> คนของเยอะมาก VBS เมื่อกี้ผมมองไกลๆเหมือนลูดาเลย <laughs> แต่เป็นชินบีนะ โอ้ยน่ารักมากอ่ะ Eunha ผมว่าน้องออมน่าจะไป dance ว่ะ
무슨 일 생기면 전화해. 무슨 일 생기면 전화해.
อันนั้น ใช่
알겠어. 전화해. 먹고 있단 말이에요.
โอ้ยโอ้ย โอ้ยน่ารักมาก เอา Kep1er มา5คนเหรอ แสดงว่ายองอึนไป vocal ดิใช่ปะ ไงผมจิ้มไว้ถูกเลยนะแต่ยองอึนไป vocal นะ เอ้า Eunha แอบอะขี้เล่นจริงๆคนนี้อุ้ยน่ารักโอ้ย คือหน้าตาก็น่ารักบุคลิกก็น่ารักกันนะคนเนี้ย น้องแบบว่า ไม่รู้ โอ้ยน่ารักมาก
숨어 계신 것 같아.
ขนาดรูป insert ยังน่ารักเลยอะไรวะนี่รายการ มินยองเหรอ จริงด้วย มาคนเดียวเหรอ ไม่ได้แสดงทุกคนเหรอ น่าจะอึนจีนะ ส่งมาแค่ฝั่งละคนนะ
거기서 한 세 명. 제일 인원이 많아 가지고.
เอ้ยเหลือแค่ loona แล้วปะ
뭔가 이달소 선배님들 많이 오실 것 같지 않아요? 그럴 것 같아요.
เอ้ย loona กับอูจูดีกว่าหรืออูจูได้ไงเนี่ย
보니까 되게 보컬도
แต่ loona คนเยอะมากนะผมก็คิดว่าน่าจะส่งมาไม่หมดแหละ
Yes.
น่าจะเลือกมาเหมือนBrave Girl เนาะ คลิปรีบ vocal จ้า โอ้เชเวลลี่มาเต้นนะ
너만 들어가 봐.
ตอนแรกก็เล็งเชเวลลี่ไว้อยู่เพราะว่าแบบ charisma พอสมควรนะ โอ้ครบแก๊งนะน้องลิบชิว ฮาซึนแล้วก็จินโซนะผม ผมว่าแล้วฮีจินต้องมา dance ละ แล้วเพิ่มเชเวลลี่เข้ามา ลุคจะแบบ fierce ๆหน่อยนะเชเวลลี่ผมค่อนข้างชอบอยู่เหมือนกัน มาอูจู ยอลืม dance ใช่ปะ <laughs> ชวนกลับบ้านแล้วยอลืม กับใครอะ เมื่อกี้เหมือนลูดานะ อึนซอเย้โอ้คิดอยู่ว่าอึนซอแหละ <laughs> ได้เจอแฟนตัวเองนะ <laughs> อึนซอชินบีนะผมไม่ต้องมี moment แล้ว เฮ้ยส่งแค่4คนเองเหรอฝั่งละ2พี่ซอนไม่มาว่ะ มา2คนนะ ยอนจองกับ ใครนะแฟนพี่ซอนนะนึกชื่อไม่ออกอะซูบิน อ๋อไม่ได้เลือกเพลงเองเหรอ
왜 자유선곡이야?
มีเพลงให้แล้วก็มีท่าเต้นให้ด้วยเหรอ
일단
ไม่ต้องออกแบบเอง
무조건 좀
ก็ถือว่าดีไหม
세 개는
จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเท่าไหร่
완전 확.
เพลงใหม่เหรอ โอ้ได้นะเพลงนี้ โอ้บีทมันปึ๊กปักอยู่นะเพลงนี้ผมชอบอะคาบูมนะคาบูม
잔망스러운 그런
Envious
타미나.
โอ้ย
진짜 섹시한 노래다.
บีทเซ็กซี่จริงด้วย
무용하던
เฮ้ย loona ได้นะ ฮีจินชเวลี่คุณอีฟ
가능?
เฮจูก็มีออร่าแบบ เข้มๆอยู่ VIVIZ ก็ได้โอ้โหน้องออมกับชินบีนี่คือแบบปึงปักอยู่ เพอร์ <laughs> แม่จะเอาเพลงนี้ เขาจะเป็นสถานที่ที่ให้ไปเลือกเพลงอยู่นะ <laughs> ทีมอันดับ6ได้เลือกเพลงก่อน อ๋อทีมที่อันดับต่ำกว่าต้องออกไปแน่เลยแม่งเหมือนไอ้นี่เลยเหมือน999เลย อ๋อ จากคะแนนรวม loona อยู่ที่6ป่ะ เพราะว่ารอบแรกไม่ได้แข่งไงใช่ไหม loona เลือกก่อนแต่ก็มีโอกาสโดนขับไล่ถูกไหม อะไรก็ได้ loona
우리 속도 모르고
ปังๆอยู่แล้วนะ
과연 원하는. 근데 우리가 그거 하나 생각해야 돼.
คิดว่า loona น่าจะเลือก
우리
ผมว่า loona เลือกคาบูมนะ
있잖아. 우리 원하시는
อยากร่วมทีมกับ Kep1er เหรอ
하운트 언니가
ไม่1ก็3นะในห้องเขาก็เดากันว่างั้น
저 어떻게 해요?
โอ้ยังไม่ให้ดูเหรอ มันเหลี่ยมอีกแล้วนะรายการ พี่เอ็นจีเลือกอะไรครับ
잠시만요. 진짜
พี่เลือกเพลง2ก็ได้นะเซ็กซี่ได้อยู่นะ แต่ว่าฮิปฮอปนี่ผมคิดว่าน่าจะไม่นะ
다 보이세요?
<laughs> loona เลือกเพลง3เหรอ <laughs> ซ่อนตัวตรงนี้นะ มีใครไม่เห็นบ้างถามจริง
위로 올라가면 되는 거야?
โอเค
타미나 선배님이 안전한 길을 택하셨네.
พี่ไป NVS นะ พี่เขา กลัวแบบว่า
다르하고 뭔가 되게 힙하고 그런 느낌을 좋아하셔가지고
ถ้าไปเลือกเพลง 1หรือ3อาจจะโดนถูกผลัก
에너제틱하고
ออกมาก็ได้แล้วก็จะเสียความมั่นใจนะพี่เขาก็เลยเลือก
강렬하게 했으면 좋겠고
เพลงที่ 2นะผม
파워풀하고 강렬.
อูจูเอา Kep1er ก่อน โอ้ดึงดูดว่ะ
헐 가셨어.
<laughs> ดึงดูดด้วยสายตา <laughs> นี่ก็รู้ คิดหนักว่า1หรือ3เหมือนกัน มันก็ไม่แน่นะถ้าสมมติ Kep1er ไปแล้วแบบว่า
타미나, 아니야,
อีกวงที่เหลือก็ไปเหมือนกันนะ
타미나 소식이.
<laughs> ว้าว loona Kep1er ว่ะ น่าสนใจอยู่แต่ว่าต้องรออีก3วงที่เหลือ
곡이 저희끼리 뭐
VIVIZ VIVIZ ไปเพลงเซ็กซี่ไหม อย่ามาชินบีอย่ามา ไม่ชินบีไม่
죄송해요.
<laughs> เอาจริงเหรอชินบี โอ้ไปจริงว่ะ
씁쓸하구만.
ตั้งมั่นนะชินบี ต้องทำสิ่งที่อยากทำ
자, 내가 생 각했을 때 는 그냥 나 가자.
คาบูมคาบูม ผมก็ตั้งมั่นไว้ตั้งแต่แรกแล้วแหละคาบูม
아이, 우장. 나 손
<laughs> โอ้เสียงลั่นมาเลยอินซอ โอ้ถ้าดายองมาอีกคนหนึ่งนะ <laughs> คืนเครงอะบอกเลย
일부러 좀
เฮ้ย มาจริงว่ะ อาจจะมาทักทายชินบีเฉยๆนะผมเดา
아우 진짜 얘 지겨 죽겠어.
ไอ้ผมว่าแล้ว มาทักทายเฉย เป็นไง ตามคาด อุ้ยนี่มันแบบเบอร์1เบอร์2ผมเลยนะ อูจู loona โอเคนะ unit นี้ very good มากๆนะผม
계속 1분.
ยังไงแม่จะ ทำลายล้างคู่หรือเปล่า หรือแม่จะไปหา
그러니까 어떡해?
พี่อึนจีข้างบน
준비해야 되나?
อันนี้ผมโอเคสุดแล้วนะอูจู loona เนี่ย อย่าเลยแม่ขอร้อง
잔인하다.
ไม่นะ
진짜로?
เหมือนจะมาทางอูจู loona เลย โอ้แม่มาคาบูมา โอ้ โอ้ loona ต้องไปอยู่กับพี่อึนจีนะ เซ็กซี่ก็ได้ผมบอกแล้วได้หมด ยังไงก็ที่หนึ่งอยู่แล้วสวย โอ้ย
시나리오가 됐네요. 라는 다짐을 하게 만든
คุณอีฟไฟมาแล้วบอกเลย
지옥의 계단이었어요.
แต่ผมอยากดูคาบูมที่สุดนะผมชอบคาบูมสุดแหละ จะเป็น unit 3คนเลยนะเป็นแบบ VIVIZ เวอร์ชัน2ป่ะ อ่ะเลือกเต้นเสร็จแล้ว hyolyn ก็กลับมา vocal นะ แม่ก็เอาจริงว่ะ ทำ2 stage แล้วก็ รอบที่2ด้วยนะ
네가 뭘 강요를 하고 있냐.
ให้เลือกเพลงเองเหรอฝั่งร้องให้เลือกเพลงเอง
다녀올게요.
<laughs> ส่งซิกให้ <laughs> จะอยู่เอาฮาจัดเลย
야, 너 한 상태부터 채우고
อ๋อให้เลือกห้องได้เลยนะ
아니야?
ผม get แล้ว คือเขาจะใช้งาน
있어요?
แก๊ง Street Woman Fighter ก็เลย ออกเป็นเพลงใหม่ให้ unit เต้นใช่ ส่วน unit ร้องก็ให้ปรึกษากันเองว่าจะเอาเพลงอะไร
다 마음속에
โอ้ถ้า Eunha มานี่ผมแบบตายนะเอาจริง
장르가 되게 미쳤다고
คิมลิมกับ Eunha unit เดียวกัน
끝났던 것 같아요.
มาแล้ว เหมือนจะไม่ใช่นะ <laughs> เรียบร้อย <laughs> ตากล้องเข้ามา เอา Eunha เลือกห้องเลย
더 좋은 팀은요. 효린 선배.
มีวงที่อยากคู่มากกว่า loona นะ
되게 단점으로 생각. 근데 솔직히 나는 너무
คู่กันแล้วจะแบบว่าแคล้วคลาดปลอดภัยไหมเนี่ย เมื่อกี้ล่มไปทีนึงแล้วนะ loona Kep1er
뭐 하냐고.
เอ้ยก็ได้นะ
이달소
น้องแชร์กับ
제일 첫 번째로
น้องลิบนะผม
저희도 이제 초연했는데 싶었어요.
มินยองอยากแสดงกับ hyolyn นะ โอ้ร้องคู่2คนเลยเหรอถ้าได้ก็ เอาเรื่องอยู่นะ
아무도 없네.
เป็น duet แบบว่าเทพๆโอ้โห
나 은하 진짜
มินยองคุกเข่าขอพรเลย
근데 만약
อุ้ย ดุ้งสะดุ้ง ก๊อกก๊อกเลย เราแต่งงานกันแล้วค่ะ โอ้ชิว แม่จะมาล้างอีกทีหนึ่งเหรอพอแล้วแม่พอแล้วโอ้โอเค
내
แค่ล้มอูจูกับ loona ผมไปก็พอแล้วแม่
잔인해요. 보고 올게요. 보고 올게요.
<laughs> แม่เข้ามาทักทายเฉย รออย่างมีความหวังครับ Eunha <laughs> น่ารักมาก
너무 소연 선배님이랑
ผมให้น้องขึ้นปกว่ะ EP นี้ไม่ต้องสืบเลย Eunha แน่นอน อย่าบอกนะ
가시려고요? 아니 들어오려고.
อุ้ย
네네네.
<laughs> โอ้
환호성을 질렀죠. 너무 기뻤고
คู่นี้ ตึงอยู่นะหมายถึงว่า ตึงสำหรับทีมอื่นอะ
싫어 왔죠?
เหลืออูจูนะ
언니 기다리세요.
อูจู Viviz ก็โอเค
언니만을 생각.
อ๋ออยากคู่กับ hyolyn นะโอ้ อูจูไปผลัก brave girls ออกก็ได้นี่หว่า โอ้ย Eunha คาดหวังวงไหนออกไปกันหมดนะ
근데요. 봤는데
เรียบร้อยมินยอง
편지도 썼거든요.
Go to room B ครับผม
아침에 그 저희 마음을 전하러 왔어요.
ให้ hyolyn เลือกเลยล่ะ แม่เขามั่นหมายไว้นะว่าจะคู่กับ
어찌 됐어요? 아니 진짜 다른 방은 우리 발도 안 들여.
อะไรนะมินยอง brave girls นะผม
누가 그래요?
อูจู
선배님이 고양이를 키우시고
ยอนจองบอกว่าคิดอย่างรอบคอบแล้วนะหลังจากที่ไปดูมาแต่ที่จริงคือโดนปฏิเสธมา
사실은 진짜? 진짜 믿을 수 있어.
<laughs> โอ้มาหลอกน้อง Eunha ผมได้ยังไง ซูบินนะเดี๋ยวไปฟ้องพี่ซอนนะเดี๋ยวก่อน
그러면 만약에 실수를 해.
ความมั่นใจ drop
그러면 내가 거기를 치고 들어가 버리거든.
อยู่นะ ช่วง นี้ของ Brave Girls
그래서 다
แม่อุ้มชูขึ้นมาหน่อยนะ
보이고 그 자신감이
ตอนนี้แม่แบบมั่นใจเต็มเปี่ยมแต่ว่ามินยองกลัวแบบทำไม่ได้นะตอนนี้
5위는 바로 브레이브걸스입니다. 그냥 속상했어요.
แบกรับไว้เยอะนะมินยอง แม่บอกแม่ไม่เคยท้อแท้เลยนะคือแบบใจสู้มากนะคนนี้
기죽지 마.
เอาจริงไม่ได้เป็นแค่แบบอย่างให้กับไอดอลในรายการนะ
안 높아.
คนดูรายการก็ได้พอสมควรเหมือนกัน แม่เป็นแบบกำลังใจที่ดีมากนะ ผมคิดว่า hyolyn อาจจะ ตั้งใจที่จะเลือก Brave Girls อยู่แล้วนะ เพราะว่าอาจจะ เห็นว่าได้ อันดับต่ำๆมา2รอบติดไง คือแบบแม่เป็นคนที่คอยอุ้มชูรุ่นน้องอยู่แล้วนะ เท่าที่ผมดูแบบนิสัยเป็นอย่างนั้น เป็นแบบคนดี 300% นะ ถึง part กินข้าวแล้ว จะมีอะไรป่ะ part กินข้าว อ๋อ member คนอื่นมาทำกับข้าวให้เหรอ โอ้ยพี่ซอนมา นึกว่าจะไม่ได้เห็นพี่ซอนแล้วนะ EP นี้ <laughs> เนี่ย ดายองคือแบบลั่นจริง นี่อึนซอนนักไล่แมลง สาวแกร่งสาวแกร่ง เหมือนจะมี โชว์อะไรเล็กๆหรือเปล่า ผมเริ่มจำได้แหละ ตอน Queendom 1อ่ะ เขาจะให้เพื่อนโหวตกันใช่ปะ แล้วก็ทีมไหนได้ที่1ก็ได้รางวัล
Yes.
น่าจะแบบโชว์ให้ดูแค่ครึ่ง เป็นลิ้นพันซะแล้ว โชว์ให้ดูแค่ครึ่งเดียวนะใช่ไหม ถ้าโชว์หมด stage ก็ไม่ต้องดูอะไรกันแล้วนะ <laughs> ทีมอูจู อูจู VIVIZ
나 혼자 다른 행성에 있는 듯해.
ซูบินอันนี่
내게 좀 더 빨리 와줘.
โอ้ภาษาเสียง อุ้ยหวานมาก
두 팔 벌려
เปลี่ยนวิธีการร้องนะยอนจองอ่ะ เพราะว่าให้เข้ากับเพลงไง
안아줄 준비가 돼 있어. 따라와줘 더 이상 기다리게
เสียงแบบน่ารักมากอะ
I'm waiting for your love. Need you now.
นี่แค่เปียโนนะ ซาวจริงต้องแบบอลังกว่านี้แหละ ดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์ fighting
계절은 눈빛과 무언의 이야기
ฮาซึนเปิดนะ
우리가 부딪히던 그날 밤 항상 눈을 뗄 수 없어. 시선이 자연스레
ภูมิใจเมนผม
걸음가잖아. 날 안내해줘.
โอ้ เข้าท่อนนี้ดีมากนะ แชฮยอน loona คือแบบเชียร์กันเย้ ว้าว อุ้ยผมชอบมากเสียงแชฮยอนอะ สุดจริง <laughs> มียอง3ขวบกับ hyolyn 3ขวบ
내가 사라지면 마음이 편할까. 모두가 날
โอ้แม่ร้องเพลงช้าก็ดีนะ
시선이 너무나 아름답게 아름답던 그 시절은 난
ขนลุกว่ะเมื่อกี้ แบบขึ้นด้วยเสียงลมอะ
없었던 내가 너무나
เสียงลมเยอะๆเลย
엄마는 그래도 난 어쩌면 내가 이 세상에 밝은
괜찮아요
파도만 편히 잠들 내가 날 찾아
วู้ โอ้โหใส่สุดอีกแล้วแม่รอบซ้อมนะร้อย พูดมัวหมดแล้วผม เอ้า <laughs> แล้วก็จบเลยโคตรกักอ่ะ ผมชอบ unit แรกมากกว่านะ อูจู VIVIZ อ๋อรางวัลประกันรางวัล จะได้เลือกลำดับการแสดงนะ โอเคเป็น teaser แล้วพอละพอละ <laughs> เก็บไว้ว้าวตอนหน้านะผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับ Blind Reaction EP ที่ 5 ของ Queendom 2 นะฮะผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะผม สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้กันนะผมใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมอันยอง
메인 보컬.